สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายขวัญชัยสุดยอด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่โรงเรียนวัดหนองปลิงครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทยาพลชนะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่โรงเรียนวัดหนองปลิงค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูห้องน้ำของโรงเรียนวัดหนองปลิงกันค่ะ
ตามพวกเรามากันเลยนะครับ
นี่คือห้องน้ำของนักเรียนชายโรงเรียนวัดหนองปลิงค่ะ
ห้องน้ำของนักเรียนชายสะอาดดีครับ คือห้องน้ำหญิงของโรงเรียนวัดหนองปลิงครับ
ห้องน้ำหญิงสะอาดดีและสวยงามมากเลยค่ะ และห้องน้ำหลังนี้คือของศูนย์เด็กเล็กและอนุบาลค่ะ
สุขาดีมีความสุข
สะอาด สะดวก สบาย
สุขลักษณะและสวยงามเฮ้
เอ๊ะ